สวัสดีครับผมสวัสดีน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาปะกันทำแล้วนะครับกับรุด Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ มาตกป่าบอนะครับเป็นบอดินนะครับเนาะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เป็นพวกปลาดุกปลาหลายๆอย่างนะครับ มากับน้าต้นนะครับน้าต้นอยู่ด้านหลังผมนะครับ น้าต้น กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ นี่ก็ช่วงเวลาสายๆแล้วครับ ประมาณ8:30นะครับเนาะค่าเบ็ดก็ ที่นี่ก็150 บาทนะครับต่อวันนะครับเนาะ เน้นปลาดุกนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตกและเหยื่อของผมนะครับ
ที่ไหนเนี่ย
นี่ครับเหยื่อของวันนี้ก็จะเป็น เหยื่อที่ผมเพาะไว้นะครับเป็นแมลงแกบนะครับ ก็เบ็ดก็จะเป็น
ยิงอยู่ที่ทำงานมึง
คัน เดียวนะครับผม สายเดียวตะขอเดียวนะครับตีหน้าดินนะครับ มาลองมาครับ ต้น <laughs> นี่นะต้นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะฮะ หน้าหนึ่งไอ้ตรงนี้หน้าเพิ่นก็ได้ไป3 ตัว 4 ตัวแล้วครับ มาเจ้าแล้วครับเนาะ ใส่ง่ายๆครับ ขอดูปลานะครับ โอ้ใส่ใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ตัวเป็นเกินกิโลเหมือนกันนี่ นะลองพอ ลองดู นี่ครับผม เหยื่อแมลงนะครับ เก็บ ลองดูครับ
ยืนให้ตัวแบบ มา
นะครับนั่นนะผมใจกระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่ยืด ปุ๊บวัดปั๊บครับผม ลองดูครับ
ตัวเดียว3 กิโล ไงแต่กระดูก ต่อไป ตัวละบ่
โดนแล้วครับ เออ มาลุดนะมาตัว โดนแล้วครับ มาแล้วครับผมตัวแรกครับ นี่ครับผม มันมาครับผม มันมาครับปลาดุกใส่ใหญ่เลยครับ ลงไปประมาณ10 นาทีนะครับกินแล้วครับ ได้ผลครับ โอเคมัน แตกแล้วนะต้น <laughs> มาเดียวผ้ามาเนี่ยกับปวดหัวหรอ เดินเลยต้นนี้
เนี่ย
มัน
ไหนที่สุดอ่ะ
ต่อครับ ฮะ
ไหลที่สุดเลย ไหลขึ้นพืชเลย
วิ่งจุดเลยกัน ต่อครับผม เร็วพามา
ต้องมีการนึ่ง นี่ เห็นไหม
โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับ โอ้ลูกเผือกอะ โอ้ยมา โดนข้างมาก็ว่า
ตอน
ใส่ต้นสวิงมาแล้วต้น
เดิน
ละโอ้ใส่งามๆใส่งามๆ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ แต้มที่2ครับผม ติดติดกันเลยครับ สุดยอดครับผมเยอะนี่ ถือว่าได้ผลครับ ต่อครับผม นี่ บิ๊กๆเลยครับ ป่าเนื้อต้นกินครับผมเจ้าหมูยูครับ <laughs> นี่ครับ ป่าเนื้อต้นนะครับแตกแล้วครับ แต่เจ้าของไปซื้อเหยื่อนะครับผมไปซื้อ จิ้งหรีดเนาะจิ้งหรีดนะครับเนาะมาจอมแต่ผมใจแมลงแกบนะครับ นี่ใจแมลงแกบนะครับ ตกทิ้งไว้ครับผม แล้วต้นแตกแล้วครับเจ้ามันจะบอกหูตัวนะฮะเดี๋ยวมาค่อยบอกครับ
เอาเลยกัน
กินตัวแล้วล่ะ
นี่
ตั้งใจหน้าแล้วล่ะ
กินอยู่กะ
กินได้
เรียกว่ามันกินมันสิจ้า
ตัวใจ ตัวใจเลื่อนนี่
เออ
ตัวใจเลื่อนนี่ น้ำใส่ในถัง
วันนายครับพี่ ครับไปเยอะเหมือนกันด้วยข้าวหวานกันแล้ว
มาเนี่ย นี่เหยื่อนะต้นครับผม <laughs> จิ้งหรีดครับไปซื้อเหยื่อไหม
เหยี่ยว
ฮะ จิ้งหรีดดำแต่ต้นจะใจเป็นจิ้งหรีดดำนะครับผมจะใจเป็นแมลงแกบโอเคครับ
ห่าวเงือ
หัวเงือ
เสีย
หัวเงือ งามขนาดนี้ พลาดตัวนี้
นี่นะ
เกือบไปครับ ดูล่ะ ดูล่ะ ครับ ดูล่ะ ดูแล้วครับผม
ดึงของมือ ที่สาย
อยู่ให้นั่นน่ะมองเขานั่นน่ะ มาแล้วครับต้น แม่ยังไม่เจ็บอ่ะ ตัวสองแต้มครับต่อกันแล้วครับ กินมันแก้มนะครับผม
เอามันย่อยนี้ ดีนะรถสองคู่ อืม มันตอดอยู่
ตอดหยังก็สายจนโชว์ดิ
ตอดอยู่
ตัวนี้แก้มล้นนี่ปัจจัยเขาว่าปัจจัยฝานี่เขาว่าปัจจัยกระทุกอยากจะต้องที่ไหน
นี่
กระทุกมันใส่แล้วยืดนี่ นี่จะตกที่ไหน
มันอยู่กลาง ได้แล้ว
พลาดเลย
มันก็ มันลากกับคุณก็ มันลากไปแล้ว
นั่น
เดี๋ยวพ่อผมตัน บุรี
รุดครับผมท่านผู้ชม เอาไหมเอาไหม
ท่านผู้ชมครับมาสุบุรี
โอ้โห
อ่า
โห
อืม
มันเด่นไว้ยังนี่กัน
อย่าไปอย่างเงี้ยวอ่ะ
น็อกเลย น็อกเลย
อย่าไปอย่างเงี้ยว
เงาเต็งเงาว่าตัวนี้ นี่ครับผม ท่านผู้ชมครับ ตัวที่สามผม ผ่านไปหลายตัวครับผมนี่ก็ตัวที่สามละ โอเคครับ ประมาณครับผม ไปเร็ว ไปเร็ว เผลอไปเลย ไปเร็วครับไปเร็วครับ มา มันดัดนะตัวนี้ ปลาครับ ปลาครับ เลย นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ ตัวที่สี่มาแล้วครับผม งามเลย สี่ตัวแล้วนะต้น <laughs> มาครับ
4 2
สั่ง ปล่อยตลอดปล่อยก็ติดนี่ เอาหน่ะเอาหน่ะ ไหลเลย
เจ็ด
นั่นไหลเลยนั่นโดนละ แล้วครับผมละต้นโดนแล้วครับ เดี๋ยวนั่งลงไงนั่งลงไง <laughs> เอาละ ต้นโดนแล้วครับ ขึ้นก่อน โดนละ
นี่หรอ
อยู่ลุมนี่อยู่ลุมนี่ นั่น โอ้ใส่งามอยู่ครับตัวใหญ่ครับผม โธ่เหลืองอำซ้ำ หมันก็แมงเก็บ แม่เจียกา
แล้วเก็บทำงานแล้วครับ
ต้นแต้มที่ 3ครับ
ตัวที่3ครับ
<laughs>
3 4
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เที่ยงวันแล้วนะครับผมได้ไป4แต้มนะครับต้นได้ไป3นะฮะเดี๋ยวก็ กินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายมาลุ้นกันแฮมว่าหมู่ผมจะได้เพิ่มกันแฮมสักกี่ตัวนะครับผม โอเคครับไปกินข้าวกันเนาะเดี๋ยวไปโต๊ะกันต่อครับ น้ำต้นโดนแล้วครับผม ตัวที่4ของน้ำต้นครับผม เสมอกันแล้วครับ ได้4ตัวต่อเดียวกันแล้วครับ นี่ก็ผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมหลังจากกินข้าวมา ตัวงามกว่าต้น
ตัวที่4ครับ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้สวยครับ 4 เท่าแล้วครับ4 เท่า
ไปไกลแล้วนะ
อ้าว
โดนเนี่ย เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเอากันละ โดนโดน มันตอดนี่ต้องปล่อยมัน ตุ่มเนี่ย <laughs> นี่หมูโดนเนี่ยครับ ฮะ เนาะ
ขยึกลงมาขยึกลงมาวิ่งขึ้นยมโดนเด้อ
ต้องปล่อยให้มันกันตูกเลยว่ะ
<laughs> เนี่ยขนาดอี้ยังมาโดนนะมันรับรอดแล้วนั่น
ซาใจเย็นแล้วไหนนะ โดนเตี้ย เดี๋ยวมึง โดนเตี้ย โอ้ต้นโอ้รุด
มองเงือ
โอ้
มองเงือพอปุ่น
รุดนั่น
อันเนาะ
แต่วัดว่า
มองเงือพอฮะเนี่ย มองเงือพอเขาเนี่ย
รุดเหรอ
ได้อะ หมดดิ
ไปแล้วเดี๋ยว ทัด ไปกันนี่กัน โดนละนี่ เอาละครับเต็มมาแล้วครับ
แสงแล้วครับ
มันซ้ำนะ มันโดนถ้ามันเจอแล้วมันซ้ำ ก็ โอ้ยท่านผู้ชม กลับมาเลย เลยจ้ะ
ครับแสงแล้วครับแสงนั้นรู้แล้วครับ ตัวที่ห้ามาแล้วครับ โอ้นี่ตัวใหญ่เว้ย แสงแล้วครับแสงแล้วครับ
ตอนใส่มาแล้วครับ
โดนแสง
ตอนนี้ก็ เงียบเลยนะครับบ่าย 2ตรงพอดีนะครับผมหลังจากเข้ามานี่ผมวัดสู่2ครั้งนะครับ ก็ วืดครับผมเป็นยังครับเดี๋ยว มีเวลา ถึงเย็นเลยนะครับเดี๋ยวรุ่นๆกันไปเพราะผมเนาะจะได้เห็นก่อนนะครับ นี่ครับนั่นนะผมก็ย้ายมาตรงนี้นะฮะ ตีหน้าดินลงมาเลย นะครับผม ตรงนั้นมันมากินครับผมเงียบมากครับตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้วนะครับ มาลองพอครับเนาะ
ของจริงแล้วของจริงแล้ว ใส่เลย ใส่เลยใส่เลยพี่ อย่างไรครับ ใจเย็นเพื่อน
มันรอดแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ ลอย
หม้อล่ำหมู
โอ้โดดโดด
ใช่แบบนี้
หลายรอบแล้วสามรอบแล้วล่ะ นี่ครับผมคุณผู้ชมครับ ปลาช่วงใบแตกแล้วครับ
ใหญ่เลย
<laughs> กำลังแตกครับผม ประมาณครับ ไปครับผม ยายแม่นางฟังนี่นะครับก็นาเบิ่นก็ได้หลายตัวอยู่ครับ ทางนั้นปลาบะเข้านะครับน้าต้นกับนั่งที่เดิมนะครับ ครับน้าต้นกับนั่งที่เดิมนะครับเดี๋ยวน้าต้นคงจะย้ายมานั่งด้วยกันแล้วครับ <laughs> ต้องเอาตัวรอดกันวินาทีนี้ ออกเลย เอาฮะ
กินขอบมือนั่นตอนน่ะจับหล่นเลย
รู้หมดแล้วพี่
รุด โอ้โหดึงแห้งขนาดนี้ กระชากจน สายวิ่งฟิต
พลาดไปแล้วสอง เรียกที่สอง พลาดไปแล้ว
หลุดครับหลุด
มากำลัง ทางบ่อเนี่ยแม่งนะ แม่สูงเช้าครับ
ตัวน้อยนะ
มีหมกชิปตัวเนี่ยครับ
แบบนี้น้อย
นั่นน่ะ
แบบน้อยนี้น้อยกว่า
แต่ท่านได้ขาลุกจับตัว ตัวมั้ง คุดตามห้องมันงำนี้นะ โอ้
รุดมา
ย
เย้
สลายตา โอ้ยใหญ่มันตัวใหญ่ตายมันตึงเลย
ต้องใส่
เป็นอย่างมันวะ
บูทอะมาบูทเนาะ
บุด
เอาว่ะทำไม
มันตันได้ใส่ มันตันได้ใส่
เอาละหลวกันอยู่
อืม เดี๋ยวมันใส่สู้เลย
ใส่เลย สายวิ่งจืดเลยเนี่ย
แต้มหกแล้วนี่
เอาแล้วครับต้นครับผม
เอาแล้วครับ
สวยงาม
ขนาด7 ขีด 8 ขีด 7 ขีด 8 ขีด 2 ตัวก็กิโล
รถหลายรอบแล้ว
ปลายละ
แต่มันรถหลายรอบแล้วเอาไว้ก่อน
ตัวละ5 กิโลก็คุ้มค่าละ150อ่ะ
นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ
ตัวไม่3 โล
สวยงามครับผม
6 ตัวเนี่ย3 ลูกปลายครับ แล้วสองตัวในนี่โล ขีด 2 ขีดนะครับ ตายแล้ว
ตัวตะกี้นั่นน่ะที่ออกนั่นน่ะ
โอ้มู
โอ้ตัวใหญ่นะ โอ้
ใหญ่เฮ้ย
ปาด
โอ้โทษกิโลนะไอ้เนี่ย
โหนะตัวนี้
เนียนพึกเลย
แล้วก็
โอ้ยยางโม่ขนาดลาบเนี่ย
ครับ
ลูกพี่ไทย
โอ้หน้าเขาได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น
ตัวกิโล ตัวกิโล
ดูครับใหญ่มากเลยครับ คือขนาดครับสุดยอดครับผม มาถามน้าต้นดูกันครับ เป็นจะได้บ้าง
ฟืดฟืดตัวนี้ฟืด
โอเคอยู่เนาะตัวใหญ่เนาะใส่ใหญ่
ประมาณ
กี่แต้มแล้วครับ
7 แต้มครับ
ตอนนี้ก็ เย็นๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตะวันก็
ประมาณ
จะตกดินแล้วผม
4 โล
5 โมงปลายแล้วครับ ผมก็ย้ายไปนั่งตรงปุ้นนะครับข้างหน้ามันปุ้นนะครับ
4-5 โล
หน้าท่านอื่นก็
2 ตัวโล
เริ่มกลับกันละ เดี๋ยวครับก็มีหน้าเป็นนั่งโต๊ะชิงเหลียวอยู่ตรงปุ้นไปเนาะ เดี๋ยวเสร็จสักกำผมก็จะกลับแล้วครับผมเดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บครับ โดนแล้วครับผม
เอาเลยลูกพี่เดี๋ยวก็พี่มันเอาก็มาใจเย็นเต้นะ
โดนทีละ 2 ตัวแล้วนะ
เอาเลยลูกพี่เอาเลยลูกพี่มาเอาก็
กระใสมันแทนมันใส่มันตึงๆกันด้วยมันจะได้ เอาละครับ
เฟสมาอยู่
ยังอยู่วะยังจะได้ไหมเหรอ
โอ้โหต้น เอ้ย
โอ้โหกิโลว่ะ
โอ้โห ลอยครับผมท่านผู้ชมครับ
ใส่งามใส่งาม
หน้าเป็นก็ได้นะครับกินพร้อมกันครับผม ใส่งามๆครับ ตัวใหญ่นะครับนี่
เอาให้มึงก่อน
โอ้โห ดูครับ
เอาให้มึงก่อน ฮะ
ฮะ
เอาให้มึงก่อน
เอาสักไม้กัน ครับผม
ไม่ทำไมวะ
โดนกันได้เลย หน้ามันโดนแล้วครับ นะครับ โอ้โหมีแต่ไส้ใหญ่ๆนะ
แม่ด้วยลูกพี่อันก็ แม่ลูกพี่ตัวน่ะ
อ๋อ
ไออันที่ผมเฉียบยืมมาเข้าปากนะ
<laughs> มันจวบเนาะ
อ่า อ่า
ครับครับครับ โอเคครับผม
ที่ไปเสียบ เสียบอยู่ในเข้าปาก
ใส่งามๆเลย ผลงานวันนี้ก็ของนี่ของในต้นนะครับ โอ้ไหนยกคนละ
กี่ตัว
กี่ตัวครับ โอ้หนักอยู่นะเนาะ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวกับไส้ใหญ่ๆนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นี่ครับส่วนปลาผมก็นี่ครับ ได้
เจ็ดตัว
ปอ
เจ็ดตัวตั้งกัน
เท่ากันครับผมแต่ตัวใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม
โอ้ตัวใหญ่
ทั้ง
ต้นอยู่ใกล้เคียง
โอ้โหทั้งหน้านี่ได้หนักนะครับ
ไปเอกไปเอก
น่าจะอย่างก็ครับ
ไอ้วนครับ
วนนะครับเนาะโอ้ได้เยอะเลยครับผมดูครับ โอ้ นะครับเป็น10 โลมันครับ
ตัวใหญ่เนาะ
โอเคครับผมได้กันทั่วหน้าครับผม ได้หนักได้น้อยเนาะกับมวนไปติดด้วยกันนะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับก็มาถึงช่วงเวลา ต้องได้กลับแล้วนะเนาะกลับไปพักผ่อนแล้วนะครับกันตอนนี้ก็ ช่วงเย็นแล้วครับผม5 โมงเกินแล้วนะครับเนาะ ก็ถือว่าวันนี้ม่วนนะครับถึงจะไม่ได้นักแต่มันก็มีไส้ใหญ่ๆอยู่แต่ ได้ออกมาหาประสบการณ์ด้วยนะครับแค่ได้ออกมาก็ถือว่าม่วนแล้วครับผม วันนี้ผมกับน้าต้นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก่อนที่จะลากันก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมกับน้าต้นขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ให้ครับกันนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
คุณนาคุยกันใหม่